สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล สคส.เดินหน้าบังคับใช้ PDPA จริงจัง ปีงบ 2568 ออกคำสั่งลงโทษปรับหน่วยงานรัฐ เอกชน และบริษัทประมวลผลข้อมูลรวม 5 กรณี 8 คำสั่ง เป็นเงินรวมกว่า 21.5 ล้านบาท หลังพบไม่จัดให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลอย่างเหมาะสม ทำให้ข้อมูลรั่วไหลสู่สาธารณะทั้งดาร์กเว็บและสื่อโซเชียล รัฐมนตรี DE เผย เป้าหมายข้อมูลรั่วไหลต้องเป็นศูนย์ และสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ใส่ใจสิทธิประชาชนอย่างจริงจัง พร้อมเดินหน้าปรับองค์กรทั้งระบบ
ก็เป็นการแถลงข่าวถึง มาตรการในการ ดำเนินการเกี่ยวกับ เรื่องข้อมูลการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่ง เป็นการบังคับใช้กฎหมาย นะครับที่ ในปี 2567 เนี่ย เราได้มีการดำเนิน การทางปกครองกับผู้ที่ปล่อยปละละเลยทำให้ข้อมูลรั่วไหลออกไป นะแล้วเกิดความเสียหาย วันนี้เป็นการแถลงในรอบปี 2568 นะครับที่ มีผู้ที่ ดำเนินการ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และเกิดให้เกิดความเสียหายนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ตอนนี้เนี่ยเราได้ให้หน่วยงานภาครัฐได้เข้ามาร่วมดูแลอยู่นะครับ
ครับในส่วนสคสนะครับเพราะว่ามันเป็นการสแกนม่านตานะครับนั่นถือว่าเป็นข้อมูลอ่อนไหวนะครับซึ่งในกรณีถ้าเขาสแกนม่านตาโดยที่ไม่มีมาตรการนะครับหรือแม้แต่มีความยินยอมแล้วก็ตามเนี่ยแล้วประชาชนเดือดร้อนตรงนี้สคสจะมีคำสั่งในการพิจารณาต่อไปซึ่งตรงนี้ต้องมั่นใจตามนโยบายของท่านรองว่าถ้าการสแกนม่านตาของแบรนด์เนมรายนี้ที่บอกว่าเป็น World ID นะครับแล้วมีผลกระทบตรงนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ที่สคสอาจจะพิจารณาเรื่องต่างๆเข้ามาซึ่งสิ่งที่ต้องมีคือการสแกนม่านตานั้นถ้าเป็นการระบุตัวตนได้ถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับซึ่งจะต้องขอความยอมและมีมาตรการซึ่งมาตรการนั้นถ้าไม่ได้ตามที่กฎหมายกำหนดตรงนี้ก็อาจจะมีโทษปรับทางการปกครองต่อไปแต่เนื่องจากว่าเป็นบริษัทข้ามชาตินะครับงั้นในประเด็นนี้ก็เป็นที่อ่อนไหวนะครับซึ่งตอนนี้สคสอยู่ระหว่างการตระเตรียมอยู่ให้ทางพี่น้องประชาชนสบายใจได้ว่าถ้าชัดว่าเป็นข้อมูลอ่อนไหวมีการสแกนม่านตา แล้วไม่มีการขอความยินยอมหรือเป็นการชักจูงและมีการชำระเงินตรงนี้สคสจะนำเรื่องเข้ามาในการพิจารณาและให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนนะครับถ้าท่านใดเกิดพบว่ามีความเสียหายแล้วสามารถร้องเข้ามาได้เลยคณะกรรมการเชี่ยวชาญของเรากับท่านรองนายกกับท่านเลขาจะนำเรื่องมาพิจารณานะครับแต่จุดหนึ่งคือมันต้องไม่ขัดขวางต่อเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆด้วยตามนโยบายของกระทรวงดีนะครับ
เราตั้งใจไว้ให้เป็นศูนย์เลยนะครับจริง เราจะดำเนินการไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ได้กำชับตลอด คือตอนนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการตรวจสอบนอกจากจะ ได้รับแจ้งจากผู้เสียหายแล้วเนี่ย ทางหน่วยงานเองยังได้ดำเนินการเชิงรุกก็คือได้ดำเนินการตรวจสอบด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเป้าหมายที่เราต้องการให้ เรื่องนี้เป็นศูนย์เนี่ยยังเป็นความตั้งใจอยู่นะครับ ไม่ได้ตั้งเป้าระยะเวลาครับจะต้องทำทันทีเลยเราได้แก้เพิ่มเติมแล้วนะครับตอนนี้ ตามที่ได้นำเรียน ในพระราชกำหนดเนี่ยได้มีการกำหนดโทษเพิ่มเติม ตะกี้นี่เราก็ได้นำเรียนใน5เคสเนี่ย บางหน่วยงานก็7ล้านนะฮะ บางหน่วยงานก็3ล้าน ทั้งหมด 21.5 ล้าน ใน5เคสเนี่ย เดี๋ยวให้ทางฝ่ายเกี่ยวข้องได้ชี้แจงหลักเกณฑ์นะว่าขนาดไหนต้องมี
ครับ คือหลักเกณฑ์นะครับถ้าเราเป็นผู้ประกอบการนะครับที่ประกอบธุรกิจแล้วเก็บข้อมูลเกิน 100,000 ข้อมูลขึ้นไปนะครับซึ่งรวมข้อมูลจนถึงวันปัจจุบันนะครับแล้วท่านใช้ข้อมูลนั้นในการประกอบกิจการค้าหรือให้บริการอันนี้เอกชนนะถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐท่านมีข้อมูลเกิน 100,000 เช่นเดียวกันแล้วให้บริการประชาชนลักษณะแบบนี้ถือว่าจะต้องมีเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ DPO ซึ่งถ้าท่านไม่มีตรงนี้เนี่ยเรามีความจำเป็นต้องปรับเนื่องจากเราไม่สามารถที่จะดำเนินการติดต่อประสานงานได้เลยนะครับแล้วก็เน้นนิดนึงว่าหลายๆที่ตอนนี้มีการจัดตั้ง DPO แต่ไม่ได้มีการแจ้งเข้ามาที่สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับให้ท่านแจ้งเข้ามาด้วยเพราะว่าการแจ้งจะทำให้ DPO หรือเจ้าหน้าที่คุ้มครองเนี่ยมีผลตามกฎหมายถ้าท่านไม่แจ้งนะครับตรงนั้นถือว่าไม่มีผลในทางกฎหมายนะครับก็ต้องขอความร่วมมือในการแจ้งเข้ามาด้วยนะครับครับ กฎหมายลูกบังคับใช้ไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเดือนตุลาแล้วนะครับจริงๆถ้าพรบหลักเนี่ยบังคับใช้ไป2ปีแล้วครับจริงๆทุกท่านตอนนี้นะครับรีบแจ้งเข้ามาเลยทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ครับเพื่อที่จะเป็น record ของทางสคส.นะครับมีอะไรจะได้ช่วยกันประสานงานแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ครับ
คือหน่วยงานที่อยู่ในเกณฑ์ตามที่บอกเนี่ย ต้องมี DPO อยู่แล้วเป็นเรื่องที่ทราบกันดีที่เราต้องให้แจ้งก็เพราะว่าอะไรเรามีการอบรม DPO ตลอดด้วย นะครับในเรื่องถึงการ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งเราจะทำการชี้แจงตลอดถ้าท่านไม่แจ้งมาเราก็ไม่ทราบว่าท่านมีหรือเปล่า นะครับและเวลาความเสียหายเกิดขึ้นนี่ท่านต้องรับผิด นะครับอันนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญคือวันนี้เนี่ย เรายังสามารถ ดำเนินการได้เรามีศูนย์ที่เรียกว่า Eagle Eye ในการให้ตรวจสอบเบื้องต้นอยู่ นะครับแล้วก็ เราคิดว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการควบคุมการที่เราตั้งค่าเป็นศูนย์เนี่ย นั่นหมายถึงว่าค่าความเสียหายนี่แทบจะไม่มีเลย ในเรื่องของการ ข้อมูลส่วนบุคคลจะรั่วไหลเนี่ยเพราะนั้นแล้วเนี่ย ยังยึดหลักการนี้อยู่นะครับ
โดยหลักนะครับในคำสั่งทางการปกครองนะครับเราจะเขียนไว้เลยครับว่าให้ชำระค่าปรับนะครับภายใน 30 วันนะครับนับแต่วันได้รับคำสั่งนะครับในส่วนคณะสงฆ์แล้วก็ถ้าอย่างกรณีที่ผ่านมาท่านเกิดเพิกเฉยไม่ละเลยเนี่ยตอนนี้อย่างที่ท่านรองนายกบอกก็คือเราคณะกรรมการเชี่ยวชาญจะใช้มาตรา 89 ถ้าสมมติว่าครบ 30 วันแล้วท่านไม่ดำเนินการนะครับในการสั่งเราไม่ได้ปรับอย่างเดียวเราสั่งให้แก้ไขระบบที่ถูกแฮ็กด้วยทั้งหมดต้องทำภายใน 30 วันถ้าไม่ทำนะครับกรรมการจะใช้อำนาจตามมาตรา 89 ในการปรับวันละ 500,000 บาทงั้นหมายความว่าทุกท่านนะครับได้ความมั่นใจได้เพราะว่าตั้งแต่กฎหมาย PDPC มานี่นะครับระดับความเชื่อมั่นของประเทศนะครับในเรื่อง Cyber Security เนี่ยที่มีท่านรองนายกอยู่เนี่ยเดิมอยู่อันดับที่ 25 นะครับในปีที่แล้วพอมีการปรับเนี่ยเราขึ้นมาเป็นอันดับ 7 ของโลกนะครับซึ่งตรงนี้ให้ความเชื่อมั่นได้ว่าการจัดลำดับเกิดจากการดูข้อมูลต่างๆงั้นในส่วน Cyber Security กับ PDPC โดยเฉพาะสคสเนี่ยเราจริงจังซึ่งเป็นที่ยอมรับในเรื่องนี้ว่ามาตรฐานค่อนข้างได้แล้วก็จะเริ่มดำเนินการมากขึ้นและจริงจังมากขึ้นนะครับสำหรับโทษปรับที่บอกว่าน้อยเกินไปไม่ได้น้อยเพราะว่าจริงๆมันมีการรั่วทุกวันเราปรับแค่ครั้งเดียว7ล้านบาทซึ่งจริงๆบางที่เนี่ยรั่วมา100ครั้งนะครับซึ่งพวกเราต้องคิดด้วยว่าถ้าปรับ700ล้านท่านล้มละลายแน่นอนเพราะหลักเกณฑ์ของกฎหมาย PDPC คือการปรับไม่ใช่คำตอบแต่การเยียวยาผู้เสียหายคือคำตอบครับงั้นเราดูในภาคนี้ด้วยตามนโยบายที่ท่านรองนายกได้ให้นโยบายไว้นะครับ
ขออนุญาตให้ข้อมูลนะครับ คือ สัดส่วนเชิงรุกที่เราตรวจเองเนี่ยเราตรวจไป 300,000 นะครับพบ 3,000 ก็แก้ไขได้ทั้งหมด อันนี้ไม่เกิดความเสียหาย ซึ่งสัดส่วนที่เราตรวจพบลดลง เพราะว่าเกิดทำให้พฤติกรรมของหน่วยงานเนี่ยได้ปรับตัวนะครับ เดิมเนี่ยในช่วง ปีแรกที่เราดำเนินการเนี่ยสัดส่วนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40% ที่เราตรวจพบนะครับ ปัจจุบันนี้เหลืออยู่ที่ 0.3% เท่านั้น ตรงนี้ก็คือ ตามนโยบายครับเกือบจะเป็นศูนย์แล้วฮะแต่ว่ามันยังมีอยู่บ้าง แต่ในส่วนเรื่องร้องเรียนตั้งแต่มีสำนักงานมาอยู่ที่ประมาณ 2,000 เรื่อง 2,000 เรื่องนี้ก็คือจะมีในเรื่องที่เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นการโต้แย้งกันเฉพาะส่วนบุคคลตรงนี้เราก็แก้ไขความเดือดร้อนเยียวยานะครับ ตรงนี้ก็จบไปทั้งหมด 400 กว่าเรื่องนะครับ แล้วก็มีคำสั่งทางปกครองอีกไปแล้วประมาณ 400 เรื่อง ที่เหลือก็อยู่ระหว่างการพิจารณา
มีเคสที่เราจะต้องไปจับต่อหลังจากนี้ไหมคะว่ามีประมาณสักกี่เคส
อ๋ออันนี้ระหว่างคณะเชี่ยวชาญชุดที่2นี่ก็600ประมาณ600เคสที่ยังค้างอยู่
คณะกรรมการทำงานอยู่
ครับ
ครับก็สรุปมาเรื่อยๆนะ จนเรามั่นใจแล้วเราก็ลงโทษทางปกครอง เราต้องทำให้ได้นะครับข้อมูลรั่วไหลเป็นศูนย์นี่ตัวเลขวันนี้น้อยแล้วเหลือ 0.3 เองเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ยังมีอยู่บ้าง นะครับแล้วก็เราเชื่อว่าเนี่ยเป็นการตัดวงจรอันหนึ่งของอาชญากรรมทางด้านไซเบอร์เนี่ยที่หลอกลวงพี่น้องประชาชนเนี่ย เรามั่นใจนะครับมั่นใจเหลือน้อยมากตอนนี้ 0.3 ผมได้สั่งการเมื่อสักครู่เนี่ย ทั้งสคส.และทั้งสกมช.ซึ่งเกี่ยวข้องกัน ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา ในการดำเนินการช่วย อย่างเช่นเรื่องของ AI เรื่องของบล็อกเชน นะครับและเรื่อง IoT เรื่องต่างๆเนี่ย ผมคิดว่า จะเป็นการยกระดับขีดความสามารถนอกจากใช้ การบริหารงานบุคคลแล้วนะครับยังใช้เครื่องมือที่ทางเทคโนโลยีเข้ามาช่วยอีกทางหนึ่งนะครับคิดว่าประสิทธิภาพจะดีขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
<laughs>